สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูเติ้ล
แล้วก็ครูแป้งนะคะในวันจันทร์นะคะที่
แล้วก็ครูแป้งค่ะ 20 เดือนกันยายน
20 นะคะ
พุทธศักราช 2564 ค่ะ
จ้ะวันนี้
ในวันนี้เราจะมาพบกันในกิจกรรมทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ
ค่ะเป็นเรื่องของการประสานสัมพันธ์นะคะระหว่าง
ระหว่าง ตากับมือ
ตากับมือนะคะแล้วก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะของเด็กๆด้วยนะคะเนื่องจากวันนี้นะคะคุณครูติดภารกิจนะคะเราก็เลยจะขอลงเป็นคลิปวิดีโอนะคะเดี๋ยวเราเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่านะคะว่าวันนี้มีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะอุปกรณ์อย่างแรกนะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะสอนเป็นในเรื่องของการนำก้อนหินใส่ลงในขวดนะคะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือก้อนหินค่ะ ก้อนหิน ขวด กระดาษค่ะ ถ้วยแล้วก็ช้อนค่ะ
ค่ะซึ่งเป็นอุปกรณ์นะคะที่หาได้ง่ายๆนะคะในเด็กปัญญานะคะ
ใช่
เราจะฝึกผู้ปกครองจะทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าในเด็กปัญญาเนี่ยเราจะเน้นการสอนนะคะแบบวิเคราะห์งานก็คือให้เด็กๆน้องๆเนี่ยรู้จักขั้นตอนการปฏิบัติงานนะคะอย่างง่ายแล้วก็มีจุดมุ่งหมายนะคะโดยเริ่มจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสิ้นสุดนะคะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองนะคะที่ ดูแลน้องๆในการทำกิจกรรมเนี่ยต้องให้น้องๆนะคะทำกิจกรรมนะคะให้จนเสร็จ
ค่ะ
นะคะเพื่อให้เด็กๆเนี่ยนะคะได้รู้เป้าหมายในการทำกิจกรรมนะคะไม่ได้ท้อถอยกลางทางนะคะแล้วก็ ทำกิจกรรม ตามระบบงานเป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูขั้นตอนจากครูเติ้ลกันเลยว่าขั้นตอนการหยิบจับหรือตักก้อนหินใส่ขวดเนี่ยนะคะที่มันฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยมีขั้นตอนยังไงนะคะ
ได้ค่ะโดยเริ่มแรกนะคะเราจะให้ผู้ปกครองนะคะนำก้อนหินนะคะ ใส่ลงในกระดาษค่ะ
ทีละอันนะคะใส่หนึ่งก้อนหินหนึ่งก้อนนะคะ
ใส่หนึ่งก้อนแล้วก็
ในกรณีที่เด็กๆนะคะอายุน้อยนะคะฝ่ามือเล็กนะคะก็ใช้แค่หนึ่งก้อนพอนะคะนี่ประมาณนี้นะคะให้เหมาะกับ
เป็นเด็กเล็ก ค่ะ
ขนาด นิ้วมือนะคะขนาดฝ่ามือของเด็กนะคะถ้าเด็กในเด็กโตนะคะเราอาจจะใส่หลายๆก้อนนะคะเพื่อให้ขนาดของกระดาษเนี่ยใหญ่ขึ้นนะคะให้เหมาะกับมือนะคะเห็นไหมคะผู้ปกครองค่ะ
ค่ะ จากนั้นนะคะพอเราใส่กระดาษเสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ เขาเรียกว่า
แกะ
แกะกระดาษค่ะให้เด็กๆแกะกระดาษนะคะ
ให้น้องๆนะคะฝึกนะคะใช้มือทั้งสอง
การเคลื่อนไหวของนิ้วมือค่ะ
ค่ะ
ฝึก
แบบนี้นะคะ
แล้วก็แกะกระดาษใส่ในถ้วยนะคะ
แกะกระดาษและนำหินนะคะออกมานะคะ หยิบด้วยตัวเองนะคะ ในกรณีที่เด็กทำไม่ได้นะคะ
ได้
ให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยกระตุ้นนะคะ
ช่วย
อาจจะประคองนะคะ แล้วก็ประกบน้องๆนะคะ
โดยการนับนะคะ1อันนี้ 2 3 4 5 6โดยให้แกะกระดาษให้เสร็จก่อนนะคะเราต้องทำทีละขั้นตอนนะคะ นี้7 8 9 10ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นนำก้อนหินใส่ในขวดนะคะขั้นตอนแรกขั้นแรกเราอาจจะยังไม่ใช้ช้อนนะคะเราอาจจะใช้มือก่อนนะคะก็โดยการเราสังเกตว่าเด็กใส่ได้ไหมอย่างนี้นะคะเราก็นับไปนะคะ1
อันนี้เป็นการใช้นิ้วหัวแม่โป้งนะคะ ร่วมกับนิ้วอื่นๆนะคะ
2
ได้ด้วยนะคะ
เมื่อผู้ปกครองสังเกตว่าเด็กๆสามารถทำได้แล้วนะคะเราก็เพิ่มความยากในระดับขั้นต่อไปโดยการใช้ช้อนค่ะ ก็จะมีความยากเข้าไปอีกนะคะโดยการ
ใช้ช้อนตักวัตถุนะคะ อันนี้เป็นการบูรณาการนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กได้หลายเรื่องเลยนะคะ อาจจะฝึกตั้งแต่การหยิบฝาขวดนะคะ เปิดปิดฝาขวดให้น้องๆเปิดเองนะคะ หรือว่าผู้ปกครองอาจจะสอนให้น้องๆเนี่ยหมุนเปิดปิดฝาขวดก็ได้นะคะ
มันอาจจะอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มความยากขึ้นไปอีกนะคะถ้าเด็กๆไม่สามารถทำได้นะคะก็ให้ผู้ปกครองคอยช่วยนะคะโดยการประคอง